เจสและเกรซกำลังเล่นก่อกองทรายด้วยกัน น่ารักจังเลย โอ้ ฉันคิดว่าเกรซเจออะไรบางอย่างในทรายแล้วล่ะ มันคืออะไรนะ อู้มันคือบาร์บี้ ดูเหมือนว่ามีคนทิ้งมันไว้ล่ะ เจส เธอก็ลองหาด้วยสิ อาจมีคนลืมตุ๊กตาไว้อีกอันนะ ว้าว มีอีกอันจริงๆด้วย แต่ตอนนี้พวกมันดูไม่สวยเท่าไหร่เลย บางทีอาจจะมีโอกาสได้แต่งโฉมใหม่ให้มันนะ ตอนนี้จำภาพนี้ไว้ให้ดีๆนะ เพราะตอนจบบาร์บี้จะออกมาไม่เหมือนเดิมแน่นอน และเรากำลังจะเริ่ม challenge ครั้งใหม่ที่ Multi Do บาร์บี้จ๊ะ นี่คือห้องของฉัน และก็บ้านใหม่ของเธอ ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ ฉันออกแบบห้องสีชมพูที่สวยงามนี่เองเลยนะ มันเข้ากับเธอมากอ้อแล้วนี่กลิ่นอะไรกันเนี่ย บาร์บี้ทำไมเธอตัวเหม็นแบบนี้ ต้องอาบน้ำด่วนเลยอะ ตอนนี้เราจะจัดการเรื่องนี้กัน นอนตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้ฉันสวมถุงมือ และดูแลเส้นผมของเธอให้ ไม่ต้องกังวลนะ มันจะรวดเร็วมาก เจ้าของคนเก่าไม่ดูแลเธอเลยสินะ ไม่เลย ตอนนี้เราจะล้างหน้าให้เธอ ด้วยทองคำคอยดูนะ ใส่ลงไปเลยมันช่วยให้หน้าของเธอสะอาดมากขึ้น ตอนนี้ก็มาถูกัน ดูสิ อีกไม่กี่นาทีเธอก็จะน่ารักแล้ว เห็นไหมเธอน่ารักมากเลย เอ้ยถุงมือสกปรกหมดแล้วอะ เราต้องถอดถุงมือออกเดี๋ยวนี้เลยอะ ตอนนี้เราก็เช็ดมันออก และเธอก็กลับมาสวยอีกครั้งแล้วบาร์บี้ และล่าสุดพ่อเพิ่งซื้อห้องน้ำให้ฉันด้วยนะ สำหรับตุ๊กตานะตอนนี้จะให้เธออาบน้ำแล้วเอาใช้น้ำอุ่นมา เทลงอ่าง จากนั้นก็ใส่บาธบอมลงไปด้วย ว้าว น้ำกลายเป็นสีชมพูเลย บาร์บี้อ่างอาบน้ำพร้อมแล้วล่ะ พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะ ใช่แล้วเธอต้องวางมาสก์บนหน้าด้วย แบบนี้แหละ perfect มาก ตอนนี้ฉันทำให้ตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าฉันกับเธอเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เราก็พักผ่อนได้แล้ว เอาล่ะ เรามาถึงบ้านของเราแล้ว ตอนนี้ฉันทำให้เธอสวยขึ้น เธอคิดว่าไง ว่าไงล่ะ ใช่ ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเท่าไหร่ ไม่มีผนังสีชมพูแล้วก็เฟอร์นิเจอร์น่ารักน่ารัก แต่มันอบอุ่นนะ บาร์บี้ไม่ต้องตกใจนะ ที่นี่ก็ดีเหมือนกัน แต่เราต้องล่ำกันด้วย ตัดเสื้อผ้าสกปรกของเธอออกก่อน เอ้ยกลิ่นเหม็นมากเลยอะงั้นมาอาบน้ำกันเถอะ และนี่ก็คืออ่างอาบน้ำของเรา ช่วงนี้เป็นหน้าฝนพอดี น้ำหยดลงมาจากหลังคา น่าจะมีน้ำพอให้อาบน้ำนะ นั่งตรงนี้รอก่อนนะ และฉันจะทำฟองสบู่ให้เธอในกะละมัง โอ้ว้าว ฟองเยอะมากเลย เราจะล้างเธอเดี๋ยวนี้แหละบาร์บี้ มานี่เลย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันทำความสะอาดสิ่งสกปรกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย และอย่าลืมใบหน้าที่สวยของเธอด้วยนะ ขัดลงไปเลย ขัดตรงตัวแล้วก็ตรงขาด้วยนะ ทุกส่วนเลยแบบนี้ แล้วก็หน้าของเธออีกนิดนึง โอ๊ย แล้วหน้าของเธอหายไปไหนแล้วอ่ะ ฉันขอโทษนะบาร์บี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ บาร์บี้ ฉันมีข่าวร้ายมาบอกอ่ะ ฉันลบใบหน้าของเธอไป แต่ไม่ต้องห่วงนะจะเอาใบหน้าสวยๆของเธอกลับมาให้ได้ ตอนนี้เราจะตัดใบหน้าที่เหมาะสมสำหรับเธอออกจากหนังสือนี้ คอยดู ดวงตานี่มันเหมาะกับเธอมากแน่นอน ดูเหมือนตาที่เธอเคยมีเลยล่ะ ตอนนี้เราจะติดมันด้วยกาว แล้วก็แปะลงไป แล้วก็อันนี้ด้วย มันดูแปลกๆอ่ะ งั้นมาลองอีกครั้งกันดีกว่า มันแปลกกันไป แบบนี้แหละ แล้วก็นี่แหละ ใช่เลยคนละเรื่อง ใช่แล้วตีมือกันหน่อยบาร์บี้ นี่มันดีมากเลย บาร์บี้ เราต้องอัปเกรดการแต่งหน้าด้วยกันนะ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้เธอเองล่ะ แบบที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย และฉันก็มีกระเป๋าพร้อมด้วยสอและสีครบเซตเลย ตอนนี้จะทำให้เธอสวยออกมาได้แน่นอน คอยดูนะ อุปกรณ์จัดเต็มเลยล่ะ ใช้อันไหนก่อนดีนะ เราต้องการปากกาเมจิก สีเขียวใช้กับดวงตาของเธอแน่นอน ใช้สีเขียววาดอายแชโดว์ แล้วก็ปากสีชมพู เอ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ทำไงดี ไม่ได้จริงๆ ช่วยที ฉันต้องการความช่วยเหลือ มีอะไรคะคุณหนูเกรซ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย นี่มันไม่ได้เลยนะ งั้นมาล้างสีเลอะนี่ก่อนเถอะ ฉันทาสีแล้วก็แต่งหน้าให้เธออีกครั้ง มันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนไม่ต้องห่วงนะเกรซ คอยดู ตุ๊กตาของเธอจะเปล่งประกายอีกครั้งเห็นไหม ชอบไหมล่ะ ใช่ชอบมากเลย เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่คือค่าแต่งหน้าของเธอไมลี่ ฉันหวังว่าเธอจะพอนะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ เอาล่ะบาร์บี้เธอสวยมากเลย ดูสิสวยมากๆ เอ้ย เธอต้องทำอะไรบางอย่างกับผมนะ มาลองหวีผมสวยๆของเธอกันดีกว่า อ๋อ มีบางอย่างไม่ปกติอ่ะ ฉันขอโทษ ฉันทำให้เธอเจ็บแน่ๆเลย งั้นทิ้งวีหนีไปดีกว่า ใช้โกนผมไปเลย มันจะดีกว่าเดิมแน่นอน ฉันคิดว่านะ ไม่ต้องห่วงนะ เธอต้องสวยแน่นอน แบบนี้แหละ เห็นไหม เรากำจัดผมยุ่งๆของเธอได้แล้ว อีกแค่นิดเดียวก็จะหมดแล้ว แบบนี้ล่ะ ตอนนี้ก็ดึงเศษที่เหลือออกด้วยแนบ เราจะได้มีที่สำหรับผมใหม่ไงล่ะ เยี่ยมมาก แบบนี้แหละ นั่งรอก่อนนะ ตอนนี้เราใส่ผมสวยๆให้กับเธอ เราใช้ผมสีชมพู ฉันคิดว่ามันต้องเข้ากับดวงตาสีฟ้าของเธอแน่นอน แบบนี้แหละ อดทนหน่อยนะบาร์บี้ ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใช่แล้วสวยมากเลย แต่ยังขาดอะไรไปนะ ใช่แล้วเราต้องทำผมทรงใหม่ให้เธอด้วยสิ่งนี้ มันเจ๋งมากเลยล่ะ ฉันจะถักเปียให้เธอสวยมากเลยเห็นไหม พร้อมแล้ว มันเก๋มากเลยใช่ไหมล่ะ พูดจริงๆนะบาร์บี้ผมของเธอมันดูแย่มากเลยอะ ฉันพยายามหวีให้เธอตั้ง3 อันแล้วนะ แต่หวีก็หักหมดเลยอะ ผมก็หลุดออกมาด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะ มาตัดกันให้หมดเลยดีกว่า ตัดไว้เลยแบบนี้แหละ ตัดให้สั้นลงนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ แบบนี้แหละ ตัดลงไป ตัดออกให้หมดเลย พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้เราจะคืนทรงผมที่สวยงามให้กับเธอ ฉันมีเสื้อของพ่อตัวเก่าๆอยู่พอดีเลย ได้นี่ต้องเหมาะกันแน่ๆ คอยดูนะ เธอต้องชอบแน่ๆเลยล่ะ เอาล่ะ ฉันว่าน่าจะพอแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ใช้กาว และตอนนี้ก็ติดอย่างระมัดระวัง พร้อมแล้ว บาร์บี้เธอสวยจังเลยเหมาะมาก เธอรู้ไหม ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ มาทำทรงผมสุดเก๋ให้เธอกันเถอะ และฉันก็มีสกิทเทิลแล้วล่ะ มันจะช่วยได้แน่นอน ตอนนี้จะได้เห็นความมหัศจรรย์ของสกิทเทิลและเทน้ำลงไป ดูสิ มันจะสวยมากเลย เห็นไหม และตอนนี้เราก็จุ่มผมของเธอลงไป แล้วก็รอ แถมเธอยังสามารถกินขนมได้อีกด้วยนะ โอ้ว้าว มันได้ผลจริงๆด้วย สวยจัง วิเศษมากฉันชอบมากเลย บาร์บี้ เราต้องแต่งตัวให้เธอนะตอนนี้ ฉันมีชุดที่เหมาะกับเธอมากในตู้เสื้อผ้าของตุ๊กตาด้วย เธอชอบมันไหม เยี่ยมเลย งั้นก็มาลองชุดกันดีกว่า ไม่อะมันไม่เหมาะกับเธอเลย ฉันว่านะ งั้นก็ชุดต่อไปเลย ไม่อะไม่ดี ไม่เข้าเลยอะ งั้นก็ชุดต่อไป โอ้ ไม่อะนี่คืออะไรกันเนี่ย โอ้ว้าว แบบนี้สิดีขึ้นเยอะเลย เราดูเหมือนพี่น้องกันเลยอะ เธอใส่ชุดสีทอง ฉันก็ใส่ชุดสีทองเหมือนกัน เจ๋งสุดๆไปเลย โอ้ไม่นะ แล้วรองเท้าของเธออยู่ที่ไหนล่ะ เราต้องจัดการเรื่องนี้ด่วนเลย แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ใช่แล้ว ฉันมีรองเท้าที่เข้ากันอยู่ มันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้แหละอยู่นี่เอง งั้นก็มาลองกัน ใช่ เธอดูสิ มันเข้ากับเรียวขาของเธอเลยล่ะ และเข้ากับชุดของเธอด้วย ชอบไหม ตอนนี้เธอต้องการชุดใหม่นะบาร์บี้ ฉันชอบทำเสื้อผ้าจากถุงเท้าเก่าๆให้ตุ๊กตาทุกตัวเลยล่ะ เธอโชคดีมากที่ฉันมีถุงเท้าเก่าๆอยู่ด้วย ตอนนี้เราทำชุดสุด in trend สำหรับฤดูร้อนให้เธอกันด้วยล่ะ ขวดนี้จะช่วยเราให้เป็นคอร์เซ็ตที่ยอดเยี่ยมสำหรับชุดเดรสของเรา และก็ดึงชุดลงมาปิดด้วย จากนั้นก็ผูกด้วยริบบิ้น เรียบร้อยแล้วล่ะ พร้อมแล้ว เธอสวยมากเลยอะตอนนี้เราต้องสร้างบ้านให้เธอนะบาร์บี้ ถ้าเธอไม่ชอบบ้านฉันจะทำบ้านใหม่ให้เธอเอง เราจะตัดผนังจากกระดาษแข็ง จากนั้นก็พับไว้แบบนี้ และก็ได้เวลาตกแต่งแล้ว มันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันหวังว่าเธอจะชอบมันนะ ฉันพยายามหนักมากเลย เย้ ฉันเตรียมกำแพงไว้หมดแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องติดกาวเท่านั้น ตรงนี้ติดไว้เลย แล้วก็ติดกาวกันไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อยใช่แล้ว และอย่าลืมหลังคาด้วยนะ แปะลงไปเลย แล้วมาเพิ่มของตกแต่งนิดหน่อยบนหลังคากัน แล้วชิ้นสุดท้ายอยู่ที่ไหนอะโอ้อยู่นี่เอง แบบนี้แหละ พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็มาทำเฟอร์นิเจอร์กันเลย ฉันมีฟองน้ำเก่าๆวางอยู่แถวนี้ด้วย และมันจะกลายเป็นโซฟาตัวใหญ่ เธอสามารถพักผ่อนตรงนี้ได้นะ แล้วก็อย่าลืมสนามหญ้าสีเขียวอ่อนๆด้วย เพิ่มความเขียวขจีให้บ้านของเราและใส่ต้นไม้ให้ไปด้วย เป็นไงล่ะ ชอบไหม ฉันพยายามเต็มที่เลยนะ โอ้เย่ขอบคุณนะ บาร์บี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย ฉันเพิ่งซื้อบ้านใหม่ให้เธอนะ เพื่อนของเธอก็อยู่ในนั้นด้วยนะ เธอชอบมันไหม ดูสิ มีสระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์ด้วย เธอสามารถจัดปาร์ตี้ที่นี่ได้ด้วยนะ เจ๋งมากเลยใช่ไหมะ เธอชอบใช่ไหม ฉันดีใจจัง โอ้ว้าว บ้านใหญ่โตมโหฬารสุดๆเลย ว้าว เกรซมีบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่มากเลยอะเราไปเยี่ยมเขากันดีไหม บาร์บี้เรามีแขกอะเจสกับบาร์บี้ตัวของเธอ เธอกำลังพูดอะไรนะ อะไรเหรอ ให้พวกเขาเข้ามาเหรอ ได้สิ เจสเธอมาปาร์ตี้ของเราไหม เข้ามาเลย แล้วเหรอ ฉันกับบาร์บี้ของฉันเหรอ สาวๆ น่ารักจังเลย บาร์บี้ทำให้พวกเธอเป็นเพื่อนกันได้ แถมตอนนี้ยังสนุกด้วยกันด้วย ตุ๊กตาบาร์บี้ของพวกเธอสวยมากเลยล่ะ ลงไปเลย กระโดด อะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย ก็เราอยู่ปาร์ตี้ริมสระน้ำไง ต้องเปียกอยู่แล้วล่ะ สนุกจังเลย ชอบวิดีโอนี้ไหม งั้น subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ บาย